สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว สีเล็บมงคล ดวงรุ่งแรง พุ่งเกินคู่แข่ง คลิปนี้นะคะ แอดมินมีเนื้อหาดีๆจะมาแนะนำกับทุกท่านค่ะ เป็นสีเล็บมงคล เพิ่มเสน่หาที่ปลายนิ้วของท่านได้นะคะ เพื่อนๆคนไหนไม่ชอบทำสวยกันบ้างล่ะคะ ไม่ว่าจะเป็นทำผม แต่งหน้า ทำเล็บ ก็ล้วนแต่ต้องผ่านกระบวนการนี้มาบ้างแล้วนะคะ แต่ถ้าช่วงนี้ใครอยากทำเล็บเสริมสวย เสริมดวงรุ่งกันบ้าง ก็มาฟังที่คลิปนี้กันเลยค่ะ คลิปนี้จะมีคำแนะนำให้พวกคุณทั้งสวย ทั้งดวงแรงรุ่ง พุ่งเกินคู่แข่งกันเลยนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการแนะนำสำหรับสีเล็บที่ถูกดวงกับ 3 วันเกิดนี้ค่ะ ทาแล้วรุ่งแรงแน่นอน จะมีวันเกิดไหนบ้างนั้น ตามมาชมกันได้เลยนะคะ มาเริ่มกันที่วันเกิดแรกเลยค่ะ นั่นก็คือท่านที่เกิดวันจันทร์ รุ่งเรืองและเสริมเสน่ห์ ก็แนะนำให้คนเกิดวันจันทร์ทาเล็บสีน้ำตาลทองนะคะ จะทำให้คนเกิดวันจันทร์มีเสน่ห์และผู้ใหญ่รักและเมตตาค่ะ สำหรับวันเกิดที่2นั่นก็คือท่านที่เกิดในวันศุกร์ค่ะ คนเกิดวันศุกร์หากอยากรุ่งเรืองทางด้านเจรจาพาที แนะนำให้ทาเล็บสีเหลืองทองนะคะ สีเหลืองทองนี้จะช่วยทำให้คนเกิดวันศุกร์มีเสน่ห์ทำให้คนหลงไหลได้ปลื้ม และช่วยเหลือเราอุปถัมภ์ค้ำชูเรา การงานต่างๆก็จะราบรื่นลุล่วงไปได้โดยง่ายค่ะ มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ ถ้าคนเกิดวันอาทิตย์อยากจะรุ่งเรืองเรื่องการเงินแล้วก็ แนะนำให้ทาเล็บสีม่วงค่ะ จะทำให้คนเกิดวันอาทิตย์เอาชนะคู่แข่ง และทำให้เกิดความมั่นใจ และได้รับความเชื่อถือจากผู้ใหญ่ในที่ทำงานได้ด้วยนะคะ อย่างนี้นะคะเขาเรียกว่าเป็นการสวยแล้วก็เสริมดวง ยิงนกตัวเดียวได้นกถึง2ตัว เลือกเอาเลยนะคะ ว่าเราเกิดวันไหน แล้วก็เสริมด้วยสีอะไรตามคำแนะนำที่ให้ไป การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ จะได้เฮงๆปังๆ อย่างที่แนะนำไปเลยนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดทริคคำแนะนำทาสีเล็บมงคล เพื่อเสริมดวงรุ่งแรง พุ่งเกินคู่แข่งสำหรับ 3 วันเกิดที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามชมกันได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ